โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าเพิ่งผ่านโปรแกรมทีมชาติก็คลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกเลยครับเริ่มที่เวลา 5 โมงเย็นนะครับฟุตบอลเจลีก 3 ญี่ปุ่นคันซาวะจะเปิดบ้านเจอกับยามากะคันซาวะ44 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอาซูมา 3-1 นะครับตัวหลักก็โทมยะโอซาวะชินทาโร่ชิเมดะนี่ยิงคนละประตูเกมล่าสุดแล้วก็ยูไซโทชิดะยืนกองหน้านะครับในขณะที่ยามากะ 36 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฟุกุชิมะมา 0-1 นะครับยาสุเกะคิมูกิยูตะทากิกองหน้าเป็นมาซามิชิฮายาชินะครับนัดแรกที่เจอกันยามากะเปิดบ้านชนะ 2-1 ก่อนเกมคันซาวะเป็นต่อฟอร์มช่วงหลังคันซาวะมาดีมากนะครับชนะมา 3 เกมติดดูแล้วมีโอกาสเอาคืนครับวัดใจคันซาวะเจ้าถิ่นจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปที่เวลาทุ่มครึ่งไปที่ฟุตบอลลีกของเบลารุสครับสลูตทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเนมานนะครับสลูต14 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมออีสล็อกมา 0-0 ครับเกกอร์มาตินอฟอาเตมโซโคเลฟสกี้นะครับกองหน้าเป็นนิกิต้าบูรักเจอกับเนมาน 35 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาร์เซนอลมา 1-0 นะครับยูริคอคารีโอคิลิมอฟแล้วก็กองหน้าเป็นเซอร์เกพุทยานคอฟนะครับนัดแรกที่เจอกันเนมานเปิดบ้านชนะ 2-1 ก่อนเกมเนมานยังบุกมาเป็นต่อสลูตเนี่ยเป็นรองบ๊วยแล้วฟอร์มแย่มากนะครับ10 นัดหลังสุดในลีกไม่ชนะใครแพ้ไปถึง 8 เกมพี่เจตมองว่าเนมานมาเยือนก็จริงแต่ดูมีทรงกว่านะครับดูแล้ววัดใจเนมานจะบุกมาเบียดอย่างน้อย 1 ประตูครับปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับไปที่ฟุตบอลลีกของอิสราเอลครับอาโดนี่โมดินทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้เปตาติกว่านะครับไอโรนี่โมดินน้องใหม่มี 10 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ไอโรนี่บีชอนมา 1-3 นะครับโทเมอร์เยรูฮามโยเอฟโทเมอร์แล้วก็หน้าเป้าเป็นโทเมอร์เบเบนิชีนะครับเจอกับเปตาติกว่า 14 แต้มเกมล่าสุดฟอร์มดีมากนะครับบุกถล่มมัคคาบี้ยัฟฟ่ามา 6-1 เลยครับอาเมียอัลจูดิโอโคเฮนนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นโจเซ่คอเตสกองหน้าโคลัมเบียครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนเพราะว่าโมดินเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก่อนเกมมัคคาบี้เปตาติกว่าบุกมาเป็นต่ออยู่แล้วอยู่ในช่วง top form ด้วยครับชนะ 3 จาก 4 เกมหลังสุดดูแล้วโมดินไม่น่าต้านอยู่นะครับพี่เอกมองว่าวัดใจทีมเยือนครับมัคคาบี้เปตาติกว่าจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่คันซาว่าเนมานและมัคคาบี้เปตาติกว่าครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย